Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret วันนี้เรามาเจาะลึกสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังพูดถึงอย่าง Samsung Galaxy A เก้าสิบห้า Ultra Pro Max ในมุมมองแบบวิดีโอสไตล์ iPhone ที่เน้นความหรูหราความลื่นไหลและประสบการณ์ใช้งานระดับพรีเมียม ตั้งแต่วินาทีแรกที่หยิบเครื่องขึ้นมา ความรู้สึกแน่นมือสัมผัสได้ถึงวัสดุที่ออกแบบมาอย่างประณีต ตัวเครื่องบางโค้งรับฝ่ามือกระจกด้านหลังสะท้อนแสงอย่างมีรสนิยม เฟรมโลหะให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ไม่หนักเกินไป ทุกองศาดูแพงและพร้อมเป็นพระเอกในทุกช็อตของวิดีโอ หน้าจอขนาดใหญ่แบบ Super AMOLED เอ็กซ์ ดี อาร์ Refresh Rate สูงทำให้การเลื่อนการสลับแอปและการดูคอนเทนต์เป็นไปอย่างลื่นไหล สีสันสดใสแต่ไม่ฉูดฉาดคอนทราสต์ลิบรายละเอียดคมชัดเหมาะกับการถ่ายวิดีโอแนว cinematic แบบ iPhone look อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกลางแจ้งหรือในที่แสงน้อย ความสว่างของหน้าจอช่วยให้จัดองค์ประกอบภาพได้แม่นยำ เห็นทุก detail ก่อนกดอัดจริง เมื่อพูดถึงกล้อง Samsung Galaxy A เก้าสิบห้า Ultra Pro Max ยกระดับไปอีกขั้นกล้องหลักความละเอียดสูงพร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ เก็บแสงได้ดีโฟกัสรวดเร็วภาพนิ่งคมชัดโทนสีเป็นธรรมชาติกล้อง ultra wide ช่วยเก็บมุมกว้างโดยไม่บิดเบี้ยวมากเกินไป กล้อง telephoto ซูมได้อย่างมั่นใจ รายละเอียดไม่แตกและที่สำคัญคือวิดีโอโหมดวิดีโอให้ความนิ่งระดับมืออาชีพ ระบบกันสั่นอัจฉริยะช่วยให้ภาพดูนุ่ม ลื่นเหมือนถ่ายจากกล้องระดับโปรการไล่โฟกัสเนียนตาการเก็บเสียงคมชัดเหมาะมากสำหรับครีเอเตอร์ที่ต้องการสไตล์คล้าย iPhone แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Samsung โหมดถ่ายวิดีโอแบบโปรเปิดโอกาสให้ปรับค่าได้ละเอียด ทั้ง ไอ เอส โอ Shutter Speed White Balance และโปรไฟล์สีทำให้การเกรดสีในภายหลังง่ายขึ้น ใครที่ชอบโทนภาพแบบภาพยนตร์จะสนุกกับการปรับแต่งตรงนี้มาก การถ่ายกลางคืนก็โดดเด่นหน่อย ต่ำรายละเอียดไม่หายแสงไฟไม่ฟุ้งเกินไปได้บรรยากาศสวยงามแบบที่สายวิดีโอชอบ ประสิทธิภาพภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตรุ่นใหม่ที่เน้นความแรงและประหยัดพลังงาน เปิดแอปพร้อมกันหลายตัวได้สบาย ตัดต่อวิดีโอบนเครื่องก็ยังลื่น เล่นเกมกราฟิกหนักๆ frame rate นิ่งไม่กระตุกระบบระบายความร้อนทำงานได้ดีทำให้เครื่องไม่ร้อนเกินไปแม้ใช้งานต่อเนื่องยาวนาน แรมขนาดใหญ่ช่วยให้สลับงานได้รวดเร็ว เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของครีเอเตอร์ยุคใหม่ ซอฟต์แวร์ได้รับการปรับแต่งให้ใช้งานง่าย สะอาดตาแอนิเมชันลื่นไหลมีฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ระบบความปลอดภัยแน่นหนาปลดล็อกด้วยใบหน้าและลายนิ้วมือทำงานรวดเร็ว การจัดการพลังงานฉลาดแบตเตอรี่ความจุสูงใช้งานได้ตลอดวัน แม้ถ่ายวิดีโอหรือสตรีมต่อเนื่องก็ยังเอาอยู่ รองรับชาร์จเร็วทำให้กลับมาใช้งานได้ไวไม่ต้องรอนาน ลำโพงสเตอริโอให้เสียงดังชัดมีมิติดูวิดีโอฟังเพลงหรือพรีวิวผลงานได้อย่างเต็มอารมณ์ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนได้ดีช่วยให้เสียงพูดคมชัดแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรอบข้าง การเชื่อมต่อครบครันรองรับเครือข่ายความเร็วสูงทำให้การอัปโหลดคอนเทนต์เป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้ Samsung Galaxy A เก้าสิบห้า Ultra Pro Max โดดเด่นในสไตล์วิดีโอแบบ iPhone คือความสม่ำเสมอของภาพและประสบการณ์ใช้งาน ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้เรียบหรู ใช้งานง่ายแต่ทรงพลังตั้งแต่การกดอัดการพรีวิวไปจนถึงการแชร์ผลงานผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพก็สามารถสร้างวิดีโอคุณภาพสูงได้ ในขณะเดียวกันคนที่จริงจังก็มีเครื่องมือให้ปรับแต่งได้ลึกตามต้องการ การถ่ายพอร์เทรตให้ฉากหลังละลายสวย ขอบคมเนียนไม่หลอกตาแสงผิวดูเป็นธรรมชาติโทนสีผิวสมจริงการถ่ายอาหารหรือไลฟ์สไตล์ก็ให้สีสันน่ารับประทาน เหมาะกับสายโซเชียลที่ต้องการภาพสวยพร้อมโพสต์ทันที ฟิลเตอร์และโหมดอัจฉริยะช่วยเพิ่มลูกเล่นโดยไม่ทำให้ภาพดูปลอม ในชีวิตประจำวันการใช้งานทั่วไปลื่นไหลแอปโซเชียลการแชทการดูสตรีมมิ่งทำได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุดพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ช่วยให้เก็บไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงได้มากขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เต็มง่ายๆการ sync กับอุปกรณ์อื่นทำได้สะดวก สร้างระบบนิเวศที่ตอบโจทย์การทำงานและความบันเทิง เมื่อมองภาพรวม Samsung Galaxy A เก้าสิบห้า Ultra Pro Max คือสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การสร้างคอนเทนต์วิดีโอในยุคนี้อย่างแท้จริง ให้ฟีลลิ่งหรูลื่นและมืออาชีพแบบ iPhone สไตล์แต่ยังคงความยืดหยุ่นและพลังของระบบที่เปิดกว้าง ใครที่กำลังมองหาเครื่องเดียวจบสำหรับถ่าย ตัดต่อและแชร์ นี่คืออีกรุ่นที่ควรจับตามอง ทั้งหมดนี้คือความลับของสมาร์ทโฟนที่พร้อมยกระดับวิดีโอของคุณให้ดูแพง นุ่มและโดดเด่นในทุกแพลตฟอร์มขอบคุณที่ติดตาม New Smartphone Update แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปที่เราจะพาคุณไปค้นหาความลับของเทคโนโลยีล้ำๆแบบจัดเต็มเหมือนเดิม